6 วิธีการตัดใจจากคนที่หมดรักค่ะ เริ่มจากการยอมรับความจริงว่าตอนนี้ความรักของคุณได้มาถึงทางตันแล้วนะคะ จากนั้นให้เวลากับตัวเองมากขึ้น โดยการออกไปเที่ยวที่ไหนสักแห่ง เพื่อเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ และควรปรับทุกข์กับเพื่อนสนิทนะคะ หรือว่าครอบครัวของคุณ เพราะว่าคุณยังมีเพื่อนๆ แล้วก็ครอบครัวที่คอยอยู่ข้างๆคุณเสมอค่ะ ลองระบายสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจทั้งหมดของคุณให้พวกเขารับฟังบ้างสิคะ ต่อมาค่ะ กำจัดสิ่งต่างๆ ที่ทำให้นึกถึงความรักในอดีต ให้พ้นสายตาของคุณนะคะ เพราะการเห็นมันซ้ำๆ จะยิ่งตอกย้ำความรู้สึก และให้ลืมเขาได้ยากค่ะ แล้วหันกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ด้วยการดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย ทำสมองให้ปลอดโปร่งค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม และเมื่อคุณพร้อมนะคะ จงมองหาความรักครั้งใหม่ค่ะ คุณไม่ควรที่จะปิดกั้นตัวเอง เพราะว่าความผิดหวังจากความรักครั้งเก่านะคะ เพราะว่านี่เป็นโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้ข้อบกพร่องของตัวเอง แล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขความรักครั้งใหม่ของคุณให้ดีกว่าเดิมค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม TNN Health ทุกช่องทางออนไลน์ เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค